สวัสดีครับ ผมช่อง TarHunter นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Path of Exile สอง นะครับ ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำบิวนะครับ ที่ผมเล่นอยู่นะครับ ซึ่งใช้คำว่าโกงก็ว่าได้นะ เพราะว่ามันก็เก่งนะครับ ในงบที่มันแบบไม่ได้แพงเกินไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นไททันบิวที่ดีบิวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวบิวนี้นะครับจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ไป ราคาถูกปลอดภัยเติมไว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ TarHunter ขอแนะนำร้าน ACK Game Top Up Center ครับ ร้านเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเองมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Night Crow Genshin Impact อาร์ โอ วี พับจี อาร์ โอ เอ็กซ์ และเกมใหม่ๆ หรือว่าเกมอื่นๆ ที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นมีเกือบทุกเกมเลยนะครับ สามารถทักไปที่ทางเพจ ACK Game Top Up Center ได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอ แล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง TarHunter กันด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะฟาร์มในเกม Night Crow นะครับ แล้วไม่มีเวลาในการปล่อยบอท วันนี้ผมขอเสนอแอป UgPhone ครับ แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นครับ แล้วก็สะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับ เปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือปิดคอมไปแล้ว ปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะว่ากลัวเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำนะครับ อยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็นตัว จี วี ไอ พี ดูนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นแค่วันละ สอง บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัว จี วี ไอ พี เนี่ยจะแพงกว่านิดหน่อย แต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะดีขึ้นลื่นขึ้น แล้วก็สบายกว่ากันมากเลยนะครับ ยังไงถ้าใครสนใจอยากจะดาวน์โหลดตัว UgPhone นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับ เงื่อนไขในการทำงานต่างๆนะของบิวนี้ แล้วก็พวก skill link นะครับ แล้วก็ gem ต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มที่วิธีการทำงานนะครับ โอเคนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับผมขอพูดถึงการทำงานของ skill ที่ผมตีบอสนะครับ หรือที่เพื่อนๆเห็นใน intro ก่อนหน้านี้นะครับ ที่มันเป็นแบบวางน้ำแข็งอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ทุบตึ้มนะครับ บอสจะตายไปเลยนะครับ โดย โดย skill เนี้ยผม test แล้วนะครับ มี damage อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย ล้านนะครับ ภายในเวลาอันสั้นนะครับ ซึ่งเป็น damage ที่แบบเวอร์มากเลยเนาะนะครับ แรงกว่า Hammer of God อีกนะ skill ดี พี เอส แค่ skill ดี พี เอส แค่ หมื่นห้าพัน นะครับ หรือว่าความเสียหายต่อฮิตเนี่ย เก้าพัน เท่านั้นนะครับ ก็โอเคนะครับ ไอเงื่อนไขในการทำงานตะกี้ทำงานยังไงใช่ไหมครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูนะครับ วิธีการที่ทำให้น้ำแข็งระเบิดนะครับ แล้ว damage ไปโดนบอสนะครับ มาจากตัวนี้ครับ รองเท้ายูนี้ตัวนี้นะครับ สามารถสร้างความเสียหายเท่ากับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายล้นเกิน ความเสียหายล้นเกินคืออะไรครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมวางโล่น้ำแข็งนะครับ สมมุติว่ากำแพงน้ำแข็งของผมมีเลือด หนึ่งพัน นะครับ ผมตี damage ไป หนึ่งล้านนะครับ ความเสียหายล้นเกินคือ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถูกไหมครับ ไอ้ตรงนี้นะครับจะนำ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ผมพูดไปตะกี้นะครับ มาจ่าย damage ใส่ศัตรูนะครับ ที่อยู่ในระยะ สอง เมตรนะครับ ทุกตัวนะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการทำงานของรองเท้านะครับ การทำงานของรองเท้านะครับ การทำงานของรองเท้าอ่ะ ไม่จำเป็นต้องมีอะไรมา combo ทั้งนั้นนะครับ สารน้ำแข็งไม่จำเป็นต้องมีแหวนนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีนะครับ มีแค่รองเท้ากับค้อนดีๆสักอันนะครับ สองอย่างจบนะครับคำถามต่อไปนะที่เพื่อนอาจจะสงสัยกันนะครับ ถ้าแบบนั้นน่ะ อ่า กำแพงน้ำแข็งของเราอ่ะมี cooldown อยู่ที่ สาม วินาทีใช่ไหมครับ จริงๆแล้วอ่ะเสื้อลด cooldown นะครับที่ผมใส่อ่ะมันไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่าผมซื้อมาเล่นกับ skill blink เนาะนะครับ แต่ผมจะวางน้ำแข็งโดยที่ไม่มีเสื้อลด cooldown ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่า เอ้ย ไม่มีเสื้อลด cooldown แล้ววางน้ำแข็งได้หรือเปล่านะครับ วางได้เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ เราก็วางไปครับ เพียงแต่ว่ามันจะวางได้ไม่รัวเท่าผมครับ แต่สุดท้ายก็คือวางได้นะครับ เราก็วางไปนะครับ แล้วเราก็ทุบตึ้มนะครับ หายเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเพียงแต่ว่าเสื้อลด cooldown ตัวนี้จะอำนวยอำนวยความสะดวกให้ผมในหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่ไม่ได้เกี่ยว combo ฆ่าบอสเท่าไหร่ แต่เป็นหนึ่งในองค์ประกอบของบิวนี้นะครับ โอเคครับ ก็จบเรื่องของรองเท้ากับเรื่อง damage ปิดบอสไปแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการเคลียร์ monster กันบ้างนะครับ ว่าเอ้ย การเคลียร์ monster นะครับ ผมมีการทำงานยังไงนะครับ ให้มัน chain กันระเบิดนะครับ ก็นะครับ skill จุดเริ่มต้นของผมนะครับ ก็คือ skill แผ่นดินไหวนะครับ ผมใช้ตัวนี้เป็นตัวจุดนะครับ เป็นตัวเป็นตัวเริ่มชนวนของการ chain นะครับ เราใช้ skill แผ่นดินไหวนะครับ เพื่อทำให้มอนในระยะ เอ โอ อี ของเรานะครับ ตายได้กว้างที่สุดแล้วก็ไกลที่สุดนะครับ แล้วก็เป็น skill ที่สะดวกมากๆ เพราะว่ามันรวดเร็วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรามาต่อที่แหวนตัวนี้นะครับ แหวนตัวนี้จำเป็นต้องมีกับการเคลียร์ monster นะครับ เพราะว่าแหวนตัวนี้จะทำให้ศัตรูที่ติดหนาวเย็นนะครับ จากการปะทะของคุณแตกสลายนะครับ หรือเป็นจุดเริ่มต้นอีกจุดหนึ่งของการ chain ระเบิดนะครับ ซึ่งการที่เราจะทำให้ monster ติดสถานะหนาวเย็นได้เนี่ย เราต้องมีน้ำแข็ง เราต้องมี damage น้ำแข็งถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับใส่ Cold Infusion นะครับสำคัญมากๆ ถ้าลืมใส่น้ำแข็งไม่ระเบิดนะครับ damage น้ำแข็งของผมนะครับ มาจาก สอง ส่วนนะครับ หนึ่ง Cold Infusion นะครับ สอง Time Lost Diamond นะครับ ที่ยัดลงใน Passive Skill นะครับ Passive Tree นะครับ อ่า ตัวนี้เพิ่มความเสียหายน้ำแข็งเช่นกันนะครับ ทำให้ monster นะครับที่ผมตีมีโอกาสติดสถานะเยือกแข็งนะครับ แบบง่ายมากนะครับ สถานะหนาวเย็นนะครับ ขออภัย พอติดสถานะติดสถานะหนาวเย็นใช่ไหมครับ แล้วระเบิดใช่ไหมครับ ทีนี้มันจะไป chain กับตัวสารน้ำแข็งต่อนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ มันก็จะ chain ระเบิดนะครับ ไปเรื่อยๆเลย ซึ่งสารน้ำแข็งของผมนะครับ มีระยะมีระยะรัศมีการระเบิดนะครับ อยู่ที่ สี่ เมตรนะ ซึ่งกว้างมากนะครับ เพื่อนๆจะไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมอนทั้งจอผมนะมันระเบิดแล้วมันก็ chain ต่อกันไปทะลุจอไปเลยนะครับ เพราะว่ารัศมีระเบิดของเรานะครับ มัน สี่ เมตรเนาะแล้วมันก็ระเบิดตัวแรกไปโดนตัวที่ สอง แล้วก็ระเบิดไปโดนตัวที่ สาม นะครับ ประมาณนี้การทำงานนะครับ เดี๋ยวต่อมาจะมาพูดถึง skill link แล้วก็อุปกรณ์สวมใส่นะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึง tree เป็นอย่างสุดท้ายนะครับ skill link นะครับ ของแผ่นดินไหวนะครับสำคัญเลยนะครับ Close Combat นะครับ Swift Affection นะครับ อันตัวนี้ช่วยให้หนามออกเร็วนะครับ Fast Forward นะครับ ช่วยให้หนามออกเร็วนะครับ Martial Tempo นะครับ ช่วยในการทำให้เราไล่มันไวนะครับ หรือว่าตี skill ไวออก skill ไวนั่นเองนะครับ ส่วนนี้ Cold Infusion นะครับ อธิบายไปแล้วเนาะว่าเป็นการสร้างความเสียหายน้ำแข็งนะครับ ส่วน skill Hammer of God นะครับ ผมไม่ได้ใช้ใน build นี้แล้วนะครับแล้วนะครับ เดี๋ยวตัดออกไปนะครับ ไม่ได้ใช้แล้ว damage ทุกตรงนะครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องมี Hammer of God แล้วนะครับ เปลืองเปลือง skill link เปลืองค่า skill เปล่าๆนะครับ สารน้ำแข็งนะครับ Haste นะครับ Long Shot นะครับ Primal Armament นะครับ ทุกอย่างจะเป็นเสริม damage ทั้งหมดนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ Magnificent Effect เอามาเพิ่มระยะรัศมีการระเบิดนะครับ แล้วก็ Cold Penetration นะครับ เอามาเจาะต้านน้ำแข็ง แต่ว่าผมคิดอยู่นะครับว่าผมอาจจะเอาออกนะครับ เดี๋ยวขอคิดดูก่อน แต่ว่าตอนนี้ใช้อย่างนี้ไปก่อนนะครับ skill คำรามนะครับ Lightning Cry นะครับ Enard War Cry นะครับ แล้วก็ Permen Premeditation นะครับ แล้วก็ใส่ Ingenuity ด้วยเอามาลด cooldown นะครับ ใช้ดีนะอันนี้นะครับ พอเรากด skill เนี้ย การโจมตีครั้งถัดไปของเรานะครับ จะเป็นการโจมตีเสริมฤทธิ์นะครับ ส่วน skill Blink นะครับ หรือว่าก้าวพริบตานะครับ ใส่ร่ายเร็วนะครับ Arcane Tempo นะครับ เม็ดเดียวจบ แล้วก็ Rage นะครับ ใส่ Cannibal Cannibalism นะครับ ฆ่า monster แล้วได้เลือด สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ดีมาก แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ Vitality นะครับ ส่วนกำแพงน้ำแข็งนะครับ ที่เป็นไฮไลท์ของ build เรานะครับ Spell Cascade นะครับ เวลาร่ายแล้วมันจะออกมา สาม อันนะครับ Persistent นะครับ มีระยะเวลาส่งผล skill เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เท่ากับน้ำแข็งอยู่นานขึ้นนะครับ จากที่เพื่อนสังเกตนะครับ น้ำแข็งของผมอยู่นานถึง สิบห้า วินาทีนะครับ ถามว่าอยู่นานเพราะว่าอะไรนะครับ ผมกลัวบางทีเราวางแล้วมันละลายไปใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเอานานที่สุดจะสะดวกใจอุ่นใจเรามากกว่า ส่วน Font of Rage หรือว่า Font of Blood เนี่ยผมถือว่าไม่จำเป็นนะ เพราะว่าเราไม่ได้เก็บชาร์จแล้ว อาจจะใส่เป็น Cold Explosion นะครับ แทนนะ ก็นะครับผมน่าจะใส่เป็น Cold Explosion แทน แต่ว่ายังไม่ได้ใส่เข้าไปขออภัยนะครับ แต่แต่ว่าใน Macro เนี่ยเดี๋ยวจะใส่เป็น Cold Explosion ไว้ให้นะครับ อย่างน้อยๆก็ให้มันระเบิดสร้างความพ่ายแพ้น้ำแข็งไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะ แต่ว่ามันมีประโยชน์กว่าอันที่ใส่อยู่นะครับ แล้วก็อาจจะเอาเจาะน้ำแข็งนะครับ มาใส่อะไรก็ว่าไปนะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไปคิดเดี๋ยวอัปเดตให้นะครับ ก็จบไปสำหรับเรื่อง skill link นะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่เนาะ อุปกรณ์สวมใส่จริงๆอ่ะผมไม่ใส่ค้อนคู่แล้วนะครับ ไม่มีความจำเป็นแล้วนะครับ ก็แต่สุดท้ายในอนาคตมันก็อาจจำเป็นนะครับ ถ้าเกิด build นี้มีการโดน nerf หรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่จำเป็น ผมจะหยิบเป็นโล่มาใส่แทนนะครับ เพราะว่าอะไร เดี๋ยวจะอธิบายต่อเนื่องไปให้ครับ ผมไม่ใส่อะไรพวกนี้แล้วนะครับ ใส่แค่นี้พอ แล้วก็หาอะไรแบบเกรียนๆถูกๆมาใส่ก็ได้ครับ อ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู ไม่จำเป็นแล้ว เราไม่ได้ใช้ damage จากตรงนี้เลยนะครับ อ่า มีไหม ไม่มีก็ไม่เป็นไร ขี้เกียจหานะครับ ใส่เป็นอันนี้ไปก่อนก็ได้
I'm not strong enough.
อ้าว ใส่ไม่ได้แล้ว งานเข้าแล้วนะครับ โอเค ก็ใส่เป็นอันนี้ไปนะครับ ใส่ไม่ได้เหมือนกัน อันนี้ใส่ได้ป่ะ อ่ะ ก็ใส่อันนี้ไปนะ ขำๆนะ นะครับ โอเคนะครับ มาดูที่อุปกรณ์สวมใส่นะครับ เซตที่สองที่ผมเลือกเป็นโล่หินกับอันนี้มาคือ เป็นเซตที่เอาไว้ไล่น้ำแข็งอย่างเดียวครับ เอาไว้ไล่กำแพงน้ำแข็งอย่างเดียว เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเซตหนึ่งอ่ะ เรามีการใช้ node เร่งเวลานะครับ แล้วก็หลายๆอย่างของเรามันเร่งเวลานะทำให้เราวางน้ำแข็งแล้วน้ำแข็งมาละลายไวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมใช้บิวของผมนะครับ ใช้ skill เซตสองนะครับ เป็น skill ไล่น้ำแข็ง แค่ skill เดียวนะครับ ส่วนกลับมาที่เซตที่หนึ่งนะครับ เป็นเซตที่หนึ่งเป็น skill Earth Shake นะครับ ก็อาวุธเน้น ดี พี เอส อย่างเดียวไม่สนเลเวล skill นะครับ ส่วนโล่ผมใส่เป็นโล่ drop rate นะครับ เพราะว่าเน้นฟาร์มด้วยนะ Key สำคัญจริงๆนะครับจะอยู่ที่รองเท้าตัวนี้นะครับ รองเท้าตัวนี้ก็อธิบายไปแล้วเนาะในต้นคลิปนะครับว่ามัน chain มัน chain damage ล้นเกินนะครับ ใส่ monster ในระยะ สอง เมตรนะครับ แหวนตัวนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นของการ combo ระเบิดน้ำแข็งนะครับ ส่วนพวกนี้นะครับก็เป็น stat ทั่วๆไปเนาะเพื่อนๆก็ลองไปดูที่มันเหมาะกับเพื่อนๆนะครับ ส่วนสร้อยเนี่ยผมเน้นเป็นสปิริตด้วยเพราะว่าผมจะได้เปิด raid พร้อมกับ blink ได้นะครับ หมวกนะครับทั่วๆไปนะครับ มือทั่วๆไปนะครับ ตีเร็วเลือด strength นะครับ blah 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 นะ แล้วก็เสื้อนะครับเป็นไฮไลท์ของ build เรานะครับ เสื้อ Temporalis นะครับ ผมมีเทคนิคในการเลือกนะครับที่ลด cooldown นะครับควรจะต้องลบ สามจุดสี่ ขึ้นไปนะครับสำหรับผมนะ แล้วก็ต้านธาตุนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดี ยิ่งเยอะยิ่งทำตัวง่ายนะครับ ประมาณนี้ส่วนเข็มขัดนะเพื่อนๆก็ไปหาที่เหมาะสมแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นจะต้องใช้เข็มขัด InGen นะครับ บิวนี้แยกกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปต่อนะครับ ขอพูดกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะให้เข้าใจตรงกันว่าบิวนี้แยกกันครับ ไม่มีความสัมพันธ์กันเลย ระหว่าง skill เคลียร์มอนและ skill เคลียร์บอสนะครับ ถ้าเกิดเคลียร์บอสอย่างเดียวเพื่อนๆพกแค่อาวุธมากับรองเท้านะครับ แล้วก็วางน้ำแข็งได้ แค่นี้บอสตายแล้วครับนะ ส่วน Passive Tree นะครับ Passive Tree นะครับที่ผมเลือกอัพนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงไว้ใน Macro ไว้ให้นะครับ ส่วน node ที่ผมอัพนะครับ ก็ไม่มีอะไรพิเศษมากนะครับ node เส้นสีเขียวนะครับ เป็น node เส้นที่วาง skill น้ำแข็งกับคำรามนะ ผมก็จะอัพไอ้พวกคำรามแล้วตีแรงขึ้นอะไรพวกนี้นะครับมา แล้วก็ไปอัพ node ที่มันเพิ่มระยะเวลาของน้ำแข็งให้มันละลายช้านะครับ แค่นี้เลย เสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือก็เป็นทั่วๆไปนะครับ ส่วน node ที่ผมเคลียร์มอนนะ ผมจะอัพเป็นเร่งเวลามานะครับ ส่วนที่เหลือจะใช้งานร่วมกันนะครับ เน้นเป็นพวก damage แล้วก็พวก area นั่นแหละนะครับ ปกติ แล้วก็จะมีเน้น node นะครับ ที่เพิ่มโล่พลังงานด้วยนะครับ เพราะว่าบิวผมเนี่ยค่อนข้างต้องการความถึกนิดนึง เลือดเราอะสี่พันนะครับ ส่วนโล่พลังงานนะครับอยู่ที่พันนะครับ ถ้าเราใส่แบบดีๆนะนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับบิวที่ผมเล่นนะครับ ซึ่งเป็นบิวที่แลดูค่อนข้างที่จะ โอ พี พอสมควรนะครับ แล้วก็เกริ่นไว้ก่อนนะว่าผมไม่มั่นใจว่าอนาคตจะมีการ nerf หรือว่าการปรับเปลี่ยนอะไรไหมนะครับ เพราะบิวนี้มันค่อนข้างไม่สมเหตุสมผล ในเรื่องของ scale damage ที่ออกมานะครับ มันค่อนข้างที่จะแรงเกินไปนิดนึงนะแค่ตีธรรมดากับแรงเท่า Hammer of God เลยนะครับ คือตอนที่ผมไล่น้ำแข็งแล้วก็ Hammer of God อ่ะมี damage พอๆกับตีธรรมดานะครับ ไม่ต่างกัน หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ ล้านนะครับ อยู่ที่จำนวนน้ำแข็งที่เราวางได้นะครับ เทคนิคเพิ่มเติมก็คือวางน้ำแข็งนะครับ อย่าไปวางซ้อนๆกันนะวางให้มันแบบ ให้มันแบบวางแล้วไม่แตกนะครับ ถ้าเกิดไปวางซ้อนกันเนี่ย อันเก่ามันจะแตกนะครับ แต่ให้เราเลือกวางแบบล้อมบอสก็ได้ครับ ค่อยๆวางนะครับ วางซ้อนกันมันจะแตก ก็คลิปนี้ก็น่าจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบไกด์ชอบรีวิว build นะครับที่ผมเล่นอยู่นะครับ แบบนี้นะครับ ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ หรือจะ Super Thanks ก็ได้นะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปนะครับ ขอฝากร้าน ACK Game Top Up Center นะครับ ร้านเติมเกมราคาถูกนะครับ รับเติมเกมนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นคลัง เป็นเงินในเกม หรือว่าเป็นแฟชั่นต่างๆนะครับ ถูกกว่าเติมเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวยังไงวันนี้ผมขอตัวไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในไลฟ์นะครับ ไปแล้วครับ